สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้ทำขึ้นหลังจากที่ทราบผลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าอวตารกลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในฐานะภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเหนือกว่า Avengers Endgame อย่างชัดเจนนะครับเมื่อประเทศจีนฉายเข้าสู่ สัปดาห์ที่สองก็ขึ้นอันดับหนึ่งและทำรายได้ในการฉายสองสัปดาห์ สี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำให้ตัวเลขในขณะที่โพสต์นี้อวตารอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสามจุดหกแปด ล้านเหรียญสหรัฐส่วน Avengers Endgame เป็นอดีตอันดับหนึ่งอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐครับ Avengers Endgame ทำสถิติเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม วันนั้น Endgame ทำรายได้เหนือกว่าอวตารซึ่งในขณะนั้นรายได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดห้าแปด และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา Avengers Endgame ก็ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งยาวมาจนถึงวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับว่า Avengers Endgame ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งตลอดกาลของโลกในระยะเวลา หนึ่ง ปีกับอีก เจ็ด เดือนเศษนะครับเป็นการกลับมาทวงแชมป์ครั้งแรกของอดีตแชมป์นะครับที่ผ่านมาไม่เคยมีแชมป์ไหนที่กลับมาทวงได้เลยเสียแล้วเสียเลยนะครับและเราก็ย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์ สิบ ปีที่แล้วก็ยังคงเป็นอวตารอยู่ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังคงเป็นไททานิกหมายความว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้มีแชมป์เพียงแค่ สาม เรื่องเท่านั้นและในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทราบไหมครับว่ามีแชมป์ทั้งหมดกี่เรื่องเราย้อนกลับไปจนได้ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือประมาณ แปดสิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับก่อนหน้านี้หรือจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนหน้ายุค แปดสิบ นั้นก็แทบจะไม่มีการบันทึกอย่างชัดเจนเป็นดิจิทัลที่ออนไลน์ รับรู้รายได้กันทั่วโลกนะครับยังบางประเทศยังส่งข้อมูลเป็นอนาล็อกบางประเทศยังใช้วิธีเคลมบางประเทศเป็นการซื้อไปขายไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างทุกวันนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ก่อนหน้าที่โลกนี้จะมีการบันทึกแบบออนไลน์ ก็ยังเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือหรือเป็นข้อมูลที่จะต้องใช้วิจารณญาณและต้องตรวจสอบกันนะครับ ก่อนหน้าอวตารและ Endgame ภาพยนตร์ที่เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของโลกนั้นเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบแปด เป็นหนังที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ทำรายได้เหนือกว่า จูราสสิคปาร์ค ซึ่งเป็น แชมป์ก่อนหน้า ภายในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไททานิกทำรายได้ในขณะนั้น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสามจุดสี่แปด ล้านเหรียญตลอดโปรแกรม และเมื่อมีการฉายใหม่ ปัจจุบันนี้ฉายใหม่ด้วยระบบ ทรี ดี และระบบธรรมดานะครับ ปัจจุบันไททานิกทำรายได้รวมไปเป็น สองพันสองร้อยหนึ่งจุดห้าหก ล้านเหรียญสหรัฐครับ ทราบไปแล้ว สาม เรื่องนะครับ ตั้งแต่ปี เก้าแปด เป็นต้นมา ก่อนหน้านั้น ห้า ปี เป็น อันดับหนึ่งเป็นของเรื่อง จูราสสิคปาร์ค ของ สตีเวน สปีลเบิร์ก ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ทำรายได้ในขณะนั้น เก้าร้อยสิบสอง ล้านจุดหกเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และรายได้รวมหลังจากที่มีการฉายใหม่ในระบบสามมิติและระบบธรรมดานะครับ เป็น หนึ่งพันสามสิบสามจุดเก้าสาม ล้านเหรียญสหรัฐครับ ก่อนหน้าที่จะมี จูราสสิคปาร์ค เท่ากับว่า จูราสสิคปาร์ค ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งอยู่ประมาณ ห้า ปี ไททานิก สิบสอง ปี อวตารประมาณ สิบสอง ปี และ Avengers Endgame แค่ปีเศษนะครับ ก่อนหน้า จูราสสิคปาร์ค เราต้องย้อนกลับไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นผลงานของผู้กำกับคนเดียวกันครับ สตีเวน สปีลเบิร์ก สองเรื่องติดกันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง อี ที เพื่อนรัก ทำรายได้ในขณะนั้น สามร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ รวมกับที่ฉายใหม่ ปัจจุบันนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เท่ากับว่าผลงานของผู้กำกับ สตีเวน สปีลเบิร์ก ทำสถิติครองแชมป์มาตั้งแต่ปี แปดสิบสอง ถึงปี เก้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลา สิบห้า ปี แล้วก็มาเป็นเจมส์ คาเมรอนต่อมาอีก ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ก่อนหน้า อี ที คือเรื่อง ที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าต้องขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนี้แน่นอน แม้ว่าในขณะนั้นระบบการบันทึกจะเป็นอนาล็อก จะเป็นมือจด จะเป็นการรายงานด้วยโทรศัพท์ด้วยแฟกซ์ ด้วย ข้อมูลที่เคลมหรือข้อมูลประมาณการ แต่ทุกคนก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแน่นอน เรื่องที่สำคัญที่สุดของโลกและยังสำคัญจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือ Star Wars Star Wars ภาค สี่ A New Hope ครับ หรือเป็น Star Wars Star Wars เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ของ Star Wars เขาเริ่มต้นที่ภาค สี่ นะครับ A New Hope Episode โฟร์ เนี่ยทำรายได้ในขณะนั้นไป สามร้อยเจ็ดจุดสองหก ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อรวมกับที่เอามาฉายใหม่หลายครั้ง ตอนนี้ Star Wars ภาคนี้ทำรายได้ไปเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐครับ ก่อนหน้าที่จะเป็น Star Wars นั้น ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แน่นอน แต่ว่ารักษาแชมป์ไว้ได้สั้นมากนะครับ คือมีเวลาเป็นแชมป์แค่ สอง ปีเท่านั้น เหตุเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ภาพยนตร์ของ สตีเวน สปีลเบิร์ก อีกแล้ว เท่ากับว่า สตีเวน สปีลเบิร์ก มีหนังที่ทำเงินอันดับหนึ่งสูงสุดตลอดกาลของโลกถึง สาม เรื่อง เป็นอดีตแชมป์ถึง สาม เรื่อง และเรื่องนี้ก็คือเรื่อง จอว์ส ครับ เป็นหนังฉลามที่ให้กำเนิดความระทึกขวัญแบบสัตว์ แบบสัตว์ปกตินะครับ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด จอทำเงินในขณะนั้น สองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รวมกับที่ฉายใหม่จนถึงปัจจุบัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐครับ แชมป์เก่าก่อนหน้าจอสของ สตีเวน สปีลเบิร์ก เป็นหนังที่หลายคนนึกไม่ถึงว่าจะขึ้นทำเนียบภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของโลกกับเขาด้วย หลายๆคนลืมคิด คือถ้าให้คิดก็ไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้แน่นอนนะครับ เหตุเกิดขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลแทนแชมป์เก่านั้นก็คือภาพยนตร์เรื่องหมอผี Exorcist ทำรายได้ในขณะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ รวมรายได้จนถึงปัจจุบัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ครองแชมป์ สอง ปี จอ สอง ปี สตาร์วอร์ส ห้า ปี อี ที เก้า ปี จูราสสิคปาร์ค ห้า ปี ไททานิก สิบสอง ปี อวตาร สิบ ปี อเวนเจอร์ หนึ่ง ปี และอวตาร ณ ปัจจุบันยังไม่รู้ว่าจะกี่ปีนะครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีการสืบค้นได้และก็มีหลักฐาน มีพยาน มีข้อมูลบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ยืนยันว่า เป็นภาพยนตร์ที่มีการขายตั๋วมากที่สุดของโลก นั่นก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และไม่มีใครมาลบสถิติได้เลยจนกระทั่งถึงหมอผี เอ็กโซซิส หมอผี เอ็กโซซิส เนี่ยเขาว่าตั๋วก็ขายได้ไม่เท่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าค่าครองชีพหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ รายได้ Exorcist เมื่อ คิดเป็นจำนวนเงินแล้วมันก็เลยไปสูงกว่าเรื่องที่เป็นเรื่องแรกนี้ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้รับการบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของโลกนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่อง ปลิวไปกับสายลมครับ Gone with the Wind ทำรายได้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสอง ล้านเหรียญนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับของคนสมัยนั้นสมัย แปดสิบ ปีที่แล้วทำรายได้เกือบ สองร้อย ล้านนี่ไม่ใช่เล่นนะครับหลังจากนั้นแล้วแทบไม่มีภาพยนตร์เรื่องไหนทำรายได้ถึงร้อยล้านร้อยล้านในปีต่อๆมาอีกเลยหลายสิบปีต่อมาอีกเลยครับ จึงเป็นที่เชื่อได้ว่าภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้รับการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่าเป็นภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของโลก นั่นก็คือเรื่อง Gone with the Wind ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันรายได้รวมเท่ากับ สี่ร้อยสองจุดสามห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกมายาวนานตั้งแต่ สามสิบเก้า จนถึง เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ ปีเต็มครับ และก็น่าจะยังไม่มีใครที่จะมา ล้มการครองแชมป์อันดับหนึ่งยาวนานของ Gone with the Wind ได้ ถ้าอวตารจะทำก็ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ ปีถึงจะเอาชนะการเป็นอันดับหนึ่งยาวนานของ Gone with the Wind ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อภาพยนตร์ เพียง เก้า เรื่องในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของโลก ซึ่งมีการบันทึกที่เชื่อถือได้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปีปัจจุบัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนหน้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นั้น ยังเป็นบันทึกที่ไม่สามารถที่จะอ้างอิงหรือไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าเรื่องใดกันที่จะเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของโลก เพราะยังไม่มีหนังเรื่องไหนที่จะทำเงิน แล้วทั่วโลกยังไม่ติดต่อสื่อสารกัน globalization อย่างปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อทำเงินในอเมริกาก็วัดเฉพาะอเมริกา ทำเงินในจีนก็วัดเฉพาะในจีน ไม่ อาจจะไม่ได้เอามาบวกกัน หรือมาบวกกัน ภายหลังจากนั้น ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้แน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องไหนเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งของโลก เราก็จะถือว่ามีเพียง เก้า เรื่องนี้เท่านั้นที่ เป็นและเคยเป็นอันดับหนึ่งในโลกนะครับ เป็นเพียงภาพยนตร์ เก้า เรื่องและเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลง สิบ ครั้ง และมีภาพยนตร์เรื่องอวตารเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่กลับมาทวงแชมป์ได้สำเร็จ ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกกี่สิบปีเราจะทำคลิปแบบนี้นะครับ หรืออาจจะเร็วๆนี้ Avenger อาจจะเอากลับมาฉายใหม่และทวงแชมป์คืนได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะทำคลิปเร็วหน่อย หรือไม่ก็อาจจะปลายปีหน้าอวตารภาคสองเข้าฉายและทำรายได้เหนือกว่าอวตารภาคแรกก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือไม่อวตารภาคแรกนี้ก็จะครองแชมป์อันดับหนึ่งไปยาวนานอีกหลายปีหรือหลายสิบปีก็เป็นไปได้เช่นกันครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแล นิติเทพโอเคถือป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เข้าด้วยหรือสะสมภาชนะตามอัธยาศัยเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆนะครับกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งถ้ายังไม่ได้กดไลค์วิวแชร์และมาพบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้นะครับและหากต้องการที่จะสะสม ซี ดี ดี วี ดี เรื่องอะไรอัลบั้มอะไรถ้าร้านข้างบ้านพี่โอมีขายพี่โอยินดีมาซื้อแล้วก็บริการจัดส่งให้นะครับคิดค่าบริการเล็กน้อยเท่านั้นและพบกันในคลิปอื่นๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร